คุณจะกลายเป็นคนถังแตกตลอดชีวิต ถ้าคุณทำแบบนี้นะคะ ไม่เคยทำบัญชีรายรับรายจ่ายเลย แล้วก็ไม่รู้ล่วงหน้าเลยค่ะว่ามันจะมีรายจ่ายอะไรเกิดขึ้นบ้าง ยกตัวอย่างเช่นรถเสียกระทันหันนะคะ ที่มันไม่ได้อยู่ในประกันเนาะ แล้วก็ต้องซ่อมบ้านนะคะ หรือว่าพ่อป่วยแม่ป่วย ลูกป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือค่าใช้จ่ายที่มันจะเกิดขึ้นแบบฉุกเฉินอะเราไม่ได้เตรียมการเรื่องนี้เอาไว้เลย พอมันถึงเวลานั้นขึ้นมาจริงๆอะค่ะ มันก็จำเป็นที่จะต้องใช้เงิน บางทีเราไม่ได้กันเงินส่วนนี้เอาไว้ใช่ไหมคะ เราก็จะต้องดึงเงินส่วนอื่นเอามาใช้ มันอาจจะทำให้คุณถังแตกได้ค่ะ ข้อที่สองก็คือการใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยนะคะ หมายความว่า เราไม่เคยจัดระเบียบเลยค่ะว่าอันไหนมันเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็น เป็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือว่าเป็นการที่จะต้องเก็บเงินอะไรยังไงเนี่ยนะคะ คือเราไม่ได้วางแผนอะไรตรงนี้ไว้เลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจ่ายไปเนี่ย เราก็จ่ายตามอารมณ์ของเรานะคะ โดยเฉพาะต้นเดือนนะคะ เงินเดือนออกอย่างเงี้ย เราก็จ่ายจ่ายจ่ายอยากซื้ออะไรก็จ่ายนะคะ โดยที่บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นด้วยนะ
คะแล้วบางคนน่ะหนักไปกว่านั้นก็คือว่าเห็นเพื่อนเขามีกระเป๋าแบรนด์เนมกันนะคะ เห็นเพื่อนเขาออกรถใหม่อาออกโทรศัพท์รุ่นใหม่นะคะ ก็ซื้อนะคะ โดยที่แบบเอออันเก่ามันยังใช้ได้อยู่เลยอะแล้วมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรเลยอย่างเงี้ยซื้อเพื่ออวดเพื่อนนะคะ
แบบนี้มันก็ทำให้คุณนะคะ อาจจะมีปัญหาการเงินได้ในอนาคตด้วยนะคะ แล้วบางคนเนี่ยคือบางทีเราก็ไม่มีเงินสดอยู่อะแต่ว่าเราอยากได้ไง แล้วเราเพิ่งทำงานใหม่ๆ โอ้โห ได้บัตรเครดิตมาใหม่เลยนะคะ ใช้แบบสบายใจมากเลยนะคะ ตอนใช้เนี่ยมันสบายมากเลย เพราะว่าเวลาเราใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตเนี่ยมันจะใช้ง่าย มันตัดสินใจอะไรง่ายมาก เพราะมันไม่ได้รู้สึกถึงความสูญเสียไง ถ้าเราจ่ายด้วยเงินสดอะเงินสดที่ออกจากกระเป๋าไปแล้วเท่านั้นเท่านี้เราจับเงินอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราจะรู้สึกว่าเอ้ยเราสูญเสียเงิน แต่ถ้าวันนี้เราจ่ายด้วยบัตรเครดิต
คือที่เขาบอกว่ารูดปื๊ดรูดปื๊ดอันนี้เรื่องจริงเลย
ข้อที่สามนะคะ มันตามมาจากข้อเมื่อกี้ก็คือเวลาที่เราไม่มีเงินใช่ไหมคะ เราเอาเงินล่วงหน้ามาจากบัตรเครดิต เราเอามาใช้ปุ๊บนะคะ พอเราไม่มีเงินไปใช้หนี้บัตรเครดิต เราใช้ขั้นต่ำขั้นต่ำมันก็กลายเป็นหนี้พอกหางหมูนะ บางทีเราก็ต้องไปเปิดบัตรใหม่เอามาใช้หนี้บัตรเก่าใครเป็นแบบนี้บ้าง หรือบางทีนะคะเออลูกป่วยฉุกเฉินแม่ป่วยฉุกเฉินไม่ได้ทำประกันไว้นะคะ ไม่ได้มีประกันเลยทั้งบ้านไม่เคยทำประกัน ก็เลยจะต้องแบบ มันจำเป็นอะต่อหมอก็ไม่ได้นะหมอบอกว่าเออเรียกค่ารักษาเท่าไหร่ก็ต้องรักษาเพราะมันฉุกเฉินแล้วไม่งั้นตายนะถูกไหมเราก็ต้องอ่าบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องไปขายที่ต้องไปขายทรัพย์สิน แล้วเวลาเราขายด่วนอะใช่ไหมร้อนเงินอะเท่าไหร่เราก็ต้องขายถูกไหมคะมันทำให้เราแบบสูญเสียอิสรภาพสูญเสียอะไรหลาย ๆ อย่างนะกับการที่เราไม่ได้เตรียมความพร้อมนะคะเรื่องของการทำประกันมันก็เลยกลายเป็นการสร้างหนี้ใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆไปยืมคนนั้นมาใช้คนนี้ไปยืมคนนู้นมาใช้คนนั้นแบบวุ่นวายไปหมดเลยอันนี้คือสาเหตุหลักๆเลยนะคะที่จะทำให้คุณถังแตกได้อย่างแน่นอนข้อที่สี่ค่ะเราไม่ได้เก็บออมเลยบางคนก็บอกว่าโอ้โหทุกวันนี้นะจะใช้หน้าดึงไปหลังเดือนชนเดือนมันยังไม่พอเลยแล้วจะเอาไหนมาออมนี่เขาเรียกว่าการไม่รู้จักวางแผนการเงินนะคะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยมีปัญหาการเงินเรื้อรังแบบนี้ข้อที่ห้าค่ะคือคุณใช้ชีวิตอยู่บนความเสี่ยงมากเกินไปค่ะคือมีรายได้เพียงแค่ช่องทางเดียวนะคะ
นี้ค่ะ
มีเงินเดือนเป็นมนุษย์เงินเดือนก็คือมีรายได้จากเงินเดือนรองเงินเดือนออกแค่อย่างเดียว บางคนนะเป็นฟรีแลนซ์เป็นไกด์อย่างเงี้ย พอเกิดวิกฤต โรคระบาดขึ้นมาไกด์อย่างเงี้ยเนาะตกงานไปเลยสายการบินบินไม่ได้เลยแบบนี้เป็นต้นคือเรามีรายได้แค่ช่องทางเดียวมันเป็นความเสี่ยงมากๆเลยนะคะทุกคนถ้าเราไม่อยากถังแตกตลอดชีวิตเราต้องทำตรงกันข้ามกับเมื่อกี้ค่ะ เราจะต้องเริ่มวางแผนการเงินได้แล้วค่ะถ้าใครยังไม่มีที่ปรึกษาการเงินก็ต้องรีบหาเลยนะคะใครจะเป็นที่ปรึกษาการเงินให้กับเราได้วันนี้ถ้าเกิดว่าเราป่วยเราก็ต้องไปหาหมอเรามีปัญหาเรื่องคดีเราก็ต้องไปหาทนายถูกไหมคะเราอยากทำบัญชีเราก็ต้องไปหานักบัญชีแล้ววันนี้ถ้าเราอยากวางแผนการเงินเราต้องไปหานักวางแผนการเงินค่ะ อันที่สองค่ะคุณจะต้องไม่สร้างหนี้ใหม่เพิ่มอันที่สามเมื่อเรารู้จักกับนักวางแผนการเงินแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะหมดปัญหาเลยค่ะเรื่องของการวางแผนค่าใช้จ่ายการวางแผนเงินออมแล้วก็การไม่สร้างหนี้นะคะคือวิธีการใช้เงินของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเลย และข้อที่สามก็คือคุณจะต้องมองหาทักษะใหม่ๆนะคะคือพัฒนาตัวเองให้เราเนี่ยมีความสามารถใหม่ๆเพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มช่องทางในการสร้างรายได้ใหม่ค่ะ ไม่ต้องเลิกทำงานเดิมนะคะแต่เพิ่มทักษะของตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรล่ะที่เราจะต้องทำเพิ่มอย่างเช่นการทำออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะการพูดหน้ากล้องนะคะหรือเรียนรู้ทักษะการขายเพิ่มมากขึ้นอันนี้มันก็จะช่วยทำให้คุณนะคะผ่านวิกฤตการเงินไปได้ในขณะที่คุณนะมีปัญหาในเรื่องของช่องทางการเข้ามาของรายได้เมื่อเราเพิ่มหลายๆช่องทางเรามีรายจ่ายหลายทางเราก็ต้องเพิ่มหลายๆช่องทางในการเพิ่มรายได้นะคะดังนั้นให้ทุกคนนะคะลองไปทำสามวิธีนี้ดูนะคะแล้วก็กดติดตามเพจของ KruPeung อันนี้ไว้นะคะ เพจนี้ของ KruPeung นะคะจะเป็นเพื่อนร่วมทางในการวางแผนการเงินกับคุณนะคะคุณอยากให้ KruPeung นะคะช่วยเรื่องอะไรเขียนคอมเมนต์มาใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะเรื่องประกันชีวิตต้องคิดถึง KruPeung ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะในสาระดีๆเรื่องของการเงินและก็การวางแผนการเงินมีอะไรดีๆเกี่ยวกับเรื่องเงินอีกเยอะค่ะที่คุณยังไม่รู้แล้วพบกันนะคะบ๊ายบาย